สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดจงอางหนีหนาวเลื้อยซุกรถชาวบ้านที่อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกต่างก็แปลกใจพบงูจงอางตัวใหญ่เลื้อยซุกห้องเครื่องรถยนต์ที่จอดริมถนนเจ้าของเปิดไฟเลี้ยวไม่ติดเลยเปิดฝากระโปรงดูเจอขดตัวอยู่คาดว่าอากาศหนาวจึงได้มาหาไออุ่นเผยในหมู่บ้านไม่เคยเจอตัวขนาดนี้ซึ่งคอหวยก็ไม่พลาดจดเลขทะเบียนรถไปเสี่ยงดวงเรื่องนี้เกิดเมื่อเวลา 16 นาฬิกาวันที่ 11 ธันวาคมซึ่งหมายเลขทะเบียนรถก็คือ 5325 ค่ะใครจะเอาไปเสี่ยงดวงก็ไม่ว่ากันนะคะฟังอีกครั้งค่ะ 5325 งวดนี้ก็ขอให้โชคดีกันทุกคนนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณค่ะ